ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เนาะครับ เช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2564 เนาะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ช่อง Rahu Channel ก็มายืนอยู่จุดสะพานทางไปมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ก็เป็นทางพุ้นเนาะครับ ไปมหาลัยมหาสารคามเนาะครับ ไปอำเภอกันทรวิชัยครับ ขึ้นหลังไปนี่ก็สิไปจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ พื้นที่ที่ยืนอยู่นี่ก็คือบ้านท่าขอนยางเนาะครับ เป็นพื้นที่บ้านท่าขอนยาง มื้อนี้ราหูได้มีโอกาสมาเกาะติดเนาะครับ ก็คือถ่ายอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว เฮาเห็นสภาพน้ำแล้ว กะเฮาบ่ฮู้ว่าข้างบนน้ำยังเหลือหลายอีกปานใด มื้อนี้สำหรับราหูก็มาถ่ายเบิ่งเนาะครับ ว่าพื้นที่น้ำข้างเทิงนี่ นี่เป็นแม่น้ำซีเด้ครับ หม่องหั้นก็คือบ้านท่าขอนยางครับ เป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นเขตต่อไปนะครับ นี่พื้นที่ครับ บริเวณโดยรอบเนาะครับ เขาสิมีอู่ซ่อมรถ อู่จอดรถ น้ำเข้าท่วมครับ ตอนนี้น้ำเต็มตลิ่งเลยครับ ล้นตลิ่งแม่น้ำซีเลยครับ ขนาดอยู่สารคามครับ ออกจากสารคามแล้วก็สิเข้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับ ตอนนี้นี่น้ำหลายครับ ใช้คำว่าน้ำหลาย หลายส่ำอยู่ร้อยเอ็ดเลยครับ แสดงว่ามวลน้ำยังลงไปอีกหลายครับ ก็สิทยอยไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่การจัดการน้ำของเพิ่นเนาะครับ ว่าเพิ่นสิจัดการน้ำไปจั่งใดเนาะครับ ตอนนี้นี่ครับ พื้นที่ โอ้ วิวทิวทัศน์ดีตาหน่ายครับ บรรยากาศริมน้ำครับ แม่น้ำซีใหญ่คักครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กว้างครับ กว้างใหญ่ครับ ตอนนี้ก็มีประชาชนเพิ่นมาถ่าดักยิงปลาเนาะครับเนาะ ก็เป็นวิถีทำมาหากินของเพิ่น ปลามันสิหลงน้ำครับ เพราะมันถืกน้ำมา อาจสิเป็นน้ำเน่าน้ำใหม่มา มันก็สิเกิดอาการน็อกน้ำ พอน็อกน้ำมันก็สิลอยขึ้นมาเนี่ยเนาะครับ ก็ยิง ก็ได้ข่าวว่ายิงได้ตัวละ 100 โลก็มีเด้ครับ มีข่าวว่าตัวละ 10 โลนี่เป็นเรื่องปกติ ช่วงน้ำไปใหม่ๆเนาะครับ แถวบ้านคุยค้อ ตำบลดินดำนี่ก็ได้หลาย เพิ่นว่ามีปลา 100 กิโล ปลาบึกขึ้นอยู่โตหนึ่งพะนะ แต่ว่าผมไปบ่ทันได้เห็นดอก นี่ครับ เป็นน้ำซีที่อยู่พื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ อยู่แถวตำบลท่าขอนยางครับ น้ำก็ไหลเร็วครับ แล้วก็มีความดำครับ นี่ น้ำไหลเร็ว แล้วก็ดำพร้อม บรรยากาศเนาะครับเนาะ น้ำไหลเร็วแล้วก็ดำ ฝากทุกท่าน นี่ เดี๋ยวสิพาไปลงเบิ่งข้างล่างเนาะครับ ช่องกลับรถ ผมได้ตามข่าวช่องแชนแนลช่องหนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าช่วงน้ำเข้าใหม่ๆนี่ก็คือทางลอดอุโมงค์นี่น้ำท่วมเลย ตอนนี้สังเกตเบิ่งก็เห็นรถเข้าไปใช้แล้วเด้ครับ ทางลอดอุโมงค์ก็บ่น่าสิ วิกฤตคลี่คลายลงไปแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็บ่น่าท่วมแล้ว เห็นรถลงไปกลับรถใต้ทางลอดอุโมงค์กลับรถของมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วครับ ตอนนี้ นี่เบิ่งน้ำครับ ฝั่งนี้เขาเฮ็ดตลิ่งเบิดละครับ ฝั่งบ้านท่าขอนยางเฮ็ดตลิ่งเบิด แต่ว่าฝั่งในเมืองนี่ ฝั่งในเมืองนี่ บ้านดินดำเนาะ หม่องนี้น่าสิเป็นบ้านดินดำละ ถ้าจำบ่ผิด น้ำเข้าท่วมครับ ตอนนี้ก็ประชาชนริมแม่น้ำนี่ก็เสียหายหลายเนาะครับ น้ำจุดนี้นะครับ มาจากอำเภอโกสุมเด้ครับ มาจากอำเภอโกสุมก็ไหลลงมานี่ครับ มาจากเส้นขอนแก่นทางที่ผมชี้นี่เนาะครับ เฮาสิสังเกตเห็นว่าน้ำนี่เต็มล้นเลยล่ะครับ ตอนนี้ล้นเลย แถวร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่ก็อย่าฟ้าวคิดว่ามันสิคลี่คลายเนาะครับ อีกดนครับ จากสถานการณ์ตอนนี้อีกดนครับ อีกยาวไกลเลยครับ น้ำหลายครับ น้ำหลาย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกจุดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งจุดต่อไป ก็อยู่เทิงสะพานนี่แหละครับ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ไปฝั่งแล่นเข้าโตเมืองมหาสารคามเด้อครับ นี่เฮามาเบิ่งมวลน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งเข้าโตเมืองมหาสารคาม อีกฝั่งจากฝั่งที่ผมถ่ายเมื่อกี้เนาะ มองไปตอนนี้นำตลิ่งนำอีหยังนี่มีน้ำเข้าท่วมเลยครับ พื้นที่น้ำเข้าท่วม น้ำไหลเร็วแล้วก็ดำครับ รับประกันครับว่าทั้งเร็วทั้งดำครับ นี่ครับ ไหลออกจากตอม่อสะพาน ทั้งเร็วทั้งดำ ตอนนี้สะพานกลับรถก็น่าสิกลับมาใช้ได้แล้วครับ เพราะว่าเห็นรถเพิ่นลงไปกลับรถได้แล้ว เดี๋ยวผมสิไปถ่ายเช็คให้เบิ่งอีกรอบเนาะครับเนาะ ว่ามันใช้ได้แล้ว นี่เบิ่งครับ ตอนนี้ราหูก็มาอัปเดตสถานการณ์เหนือพื้นที่ เหนือน้ำของจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ เหนือจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือจังหวัดมหาสารคาม สะพานบ้านท่าขอนยางครับ สะพานข้าม ม.ใหม่นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าสะพาน ม.ใหม่นี่แหละครับ ข้ามแม่น้ำซี ม.ใหม่ เพื่อที่สิได้รู้สถานการณ์เนาะครับ ว่าข้างล่างสิต้องรับมือจังใด เตรียมตัวจังใด บางคนเพิ่นก็ว่าน้ำบ่ทันหมดจากชัยภูมิ น้ำสิเข้ายโสบ่ ตอนนี้ก็น่าสิการันตีได้ละครับว่าน้ำนี่ยังบ่หมดครับ มาเบิ่งอยู่สารคามน้ำยังอีกหลายอีหลีครับ บ่ทันหมดง่ายแท้ละครับ ตอนนี้ ก็ฝากพี่น้องที่อยู่ปลายน้ำเนาะครับเนาะ อยู่แถบจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อุบล ก็เตรียมตัวรับมือ เตรียมของขึ้นที่สูงเด้อครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็อย่างที่เห็นครับ น้ำหลายเต็มตลิ่ง ล้นตลิ่งออกไปเลยครับ นี่ นี่ครับ แม่น้ำชี นี่เห็นบ่ครับ แม่น้ำชี ทางนี้ไปสารคามครับ ก็อัปเดตสถานการณ์เนาะครับเนาะ เบิ่งจังหวัดร้อยเอ็ดมาหลายมื้อแล้ว ก็ต่างมาเบิ่งอยู่พื้นที่ทางพี้บ้าง คิดพ้อบรรยากาศเก่าๆครับ ราหูก็จบจากนี่ละครับ สมัยก่อนสะพานยังเป็นสองเลนอยู่ครับ บ่ทันได้เป็นสี่เลนคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เป็นสี่เลน กว้างขวาง สะดวกสบาย โอ่อ่า ปลอดภัย เห็นบรรยากาศกันราหูก็จ่มมาดนแล้วล่ะครับ จ่มมาดนคักแล้วล่ะ เว้าความเก่าปานผู้เฒ่าล่ะครับ ตอนนี้ นี่ลองเบิ่งนะครับ น้ำซีนี่ไหลแฮงครับ ไหลเร็วคักเด้อครับนี่ เฮาสิเห็นช่วงน้ำซีเนาะครับ นี่ไหลเร็วครับ ไหลเร็ว ลายตาแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ จังใดก็ได้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องท้ายน้ำเพิ่นรับรู้ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจ มีหยังก็คอมเมนต์มาบอก มาแนะนำ เพิ่นก็อ่านคอมเมนต์ เพิ่นก็ได้เตรียมตัว ก็มีทั้งกำลังใจเข้ามา ร้อยละ 99.99 เป็นกำลังใจให้เฮ็ดต่อเนาะครับเนาะ ราหูก็อยากส่งถ่ายประสบการณ์ ถ่ายทอดเรื่องราวที่ไปเห็นมาว่า เออ มันเป็นจังซี่เนาะ สถานการณ์ที่เฮาอยู่ พื้นที่เฮาอยู่มันน้ำท่วม มันก็ลำบาก ก็อยากให้เพิ่นเตรียมตัว โดยเฉพาะพื้นที่ถัดไปเนาะครับเนาะ นี่น้ำซีครับ น้ำซีอยู่บ้านท่าขอนยางครับ ตอนนี้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างใต้สะพานกลับรถว่าเป็นจังใดเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ ก็เป็นใต้สะพานกลับรถเนาะครับเนาะ หมาฝั่งพุ้นฮ้ายคักครับ ลงไปเมื่อกี้ไล่ว่าซั่น ก็เลยต้องมาถ่ายฝั่งพี้ ข้ามสะพานมา นี่ครับ น้ำนี่ตอนนี้ก็นิดนึงครับ ท่อกันเลยเด้ครับ กับถนนครับ อาจสิต่ำกว่าถนนนิดนึงครับ นิดหน่อยครับ บ่กล้าอยู่โดนครับ หมามันฮ้ายครับ บักสีน้ำตาลนี่มันไล่ผม เดี๋ยวลองไปเบิ่งอีกฝั่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เนาะครับ นี่เฮาสิเห็นน้ำนี่อยู่ปิ่มเลยครับ ถ้ามีมวลน้ำมาอีกก็น่าสิท่วมครับ ตอนนี้ก็น่าสิท่วม ผมก็อยู่ใต้สะพานกลับรถเนาะครับ ตอนนี้เนาะ พอได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็น ตอนนี้ทางกลับรถก็ใช้ได้สะดวกครับ ปลอดภัยครับ บ่มีปัญหาครับ เมื่อกี้เบิ่งจากทางพุ้นเนาะครับ ว่ามันบ่ท่วม พอย่างมาเบิ่งฝั่งพี้เนาะครับ ปรากฏว่าน้ำท่วมครับ น้ำท่วมทางลอดไปมหาวิทยาลัยมหาสารคามอยู่เด้อครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือทางลอดด้านใต้ถนน จากฝั่งโตเมืองสารคามนี่ข้ามได้ครับ แต่ว่าทางลอดบ้านท่าขอนยางนี่ไปมหาวิทยาลัยมหาสารคามนี่ตอนนี้มีน้ำท่วมขังครับ รถบ่สามารถสัญจรออกมาได้ทั้งจากฝั่งกันทละแล้วก็ฝั่ง ม.ใหม่เนาะครับ บ่สามารถที่สิสัญจรออกมาได้ครับ นี่ครับ เป็นสถานการณ์ที่ผมเบิ่งเช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2564 เนาะครับ ตอนนี้น้ำกันยังท่วมอยู่ครับ มีระดับน้ำท่วมสูงครับ น้ำท่วมทางข้างหน้าไปไม่ได้นะครับ เส้นริมซีนี่ใช้การสัญจรกันระมัดระวังจักหน่อยครับ นี่ครับ เพิ่นก็ลุยน้ำไปครับ บ้านเพิ่นอยู่นี่เนาะครับ ป๊าด พุ้นครับ อุโมงค์ลอดใต้มหาลัยครับ ไปบ่ได้เลยครับ ตอนนี้อุโมงค์ลอดใต้ไปบ่ได้ครับ ท่วมคักท่วมแน่ เดี๋ยวผมสิย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ อยากฮู้ครับ ว่ามันเป็นจังใด ทางเคยไปเคยเที่ยว เที่ยวสมัยมาเรียนก็บ่มีดอกครับ หัวแต่มามีนี่แหละครับ หว่างบ่กี่มื้อมันนี่แหละครับ นี่ครับ โอ้ ตอนนี้มาก็น้ำท่วมเนาะครับ นั่นก็คืออุโมงค์ทางลอดเด้ครับ สูง 4 เมตรกว่าๆ เขาเขียนเอาไว้ ตอนนี้ท่วมจนหมดแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้ นี่ครับ ไปเบิ่ง พาไปเบิ่งนะครับเนาะ สถานการณ์น้ำท่วม จังหวัดมหาสารคามเนาะครับ พื้นที่น้ำจากสารคามก็สิไปต่อร้อยเอ็ดล่ะครับ บ่ต้องห่วงครับ มาแน่นอนนี่ครับ โอ้ นี่ครับ ก็คือสะพานทางลอดเนาะครับ ตอนนี้น้ำท่วมเต็มครับ ระดับน้ำนี่สูงกว่าขอบถนน เขาได้เฮ็ดแนวกั้นไว้เนาะครับ เฮ็ดกระสอบทราย ถมกระสอบทราย ถมเฮ็ดทางท่วมเอาไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับผม บ่สามารถสัญจรได้เนาะครับเนาะ โอ้ ท่วมคักท่วมแน่ครับ ท่วมคักอีหลี สูง 4.5 เมตรพะนะครับ หม่องหั้นสูง 4.5 เมตร ตอนนี้ก็น่าสิท่วม 2 เมตรแล้วครับ บ่อยู่ครับ อยู่ใต้อันทางลอดทางข้ามอะครับ นี่ ฝั่งนั้นเป็นมหาลัยมหาสารคามนี่ครับ นี่ โอ้ ท่วมครับ ท่วม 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 การสัญจรก็ไปได้ยากจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ตามสถานการณ์ครับ คนลุ่มน้ำ คนพื้นที่น้ำครับ มาเบิ่งน้ำบ้านเพิ่น แล้วไปเบิ่งน้ำบ้านเจ้าของ แล้วก็เตรียมตัวรับมือครับ ไปแน่นอนครับ จากนี้มีเท่าใดขนไปบ้านเฮา 80 เปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ หม่องนี้ นี่น้ำที่ล้นตลิ่งเนาะครับเนาะ ล้นตลิ่งเข้าไปในบ้านเรือนเพิ่นนี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งบ้านดินดำ นี่ครับ ท่วมเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนเพิ่นเด้อครับ นี่ บ้านริมตลิ่ง ฝั่งเมืองสารคามนี่ น้ำท่วมเข้าไปในบ้านเรือนเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับ ฮกจักหน่อยเนาะครับ แลนด์มาร์คเมืองไทย สไตล์นี่แหละครับ มันค่อยดูดี เว้าเรื่องสายไฟครับ แลนด์มาร์คเมืองไทย นี่เห็นบ่ครับ ท่วมครับ น้ำท่วมอยู่ครับตอนนี้ มันก็มีชาวบ้านเพิ่นมา ประชาชนเพิ่นมายิงปลานะครับเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตเนาะครับ นี่ครับ ท่วมครับ ท่วมเข้ามาครับ ท่วมไปจนฮอดพุ้นละครับ เข้ามาบ้านเรือนบริเวณริมแม่น้ำนี่ ตอนนี้ก็น่าห่วงเพิ่นครับ ก็คาดว่าสิท่วมไปหลายหม่องอยู่ละครับ ที่ติดพื้นที่ซีเนาะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาเนาะครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องเฮาเนาะครับ ผู้ใดที่อยู่พื้นที่ท้ายน้ำก็ให้เตรียมตัวระมัดระวังเนาะครับ น้ำบ่แม่นว่าท่วมบ่ท่วมครับ มันท่วมแท้ครับ พื้นที่ติดตลิ่งริมน้ำซีนี่ท่วมแท้แน่นอนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ของ Rahu Channel ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ พอได้ส่งข่าวให้เพิ่นรับรู้ พอให้ส่งข่าวให้พื้นที่ท้ายน้ำเพิ่นได้เตรียมตัว เพิ่นสิได้เก็บข้าวเก็บของ เก็บสัตว์เลี้ยงเพิ่นทันซั่นเด้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ